สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับครูก็จะมาพาทำใบงานนะครับใบงานที่หนึ่งนะเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับซึ่งใบงานนี้ นะได้ให้ไป ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับแล้วก็ ให้ส่งงานนะมาในระบบการเรียนออนไลน์แล้วนะครับซึ่งก็ มีบางคนนะก็ส่งมาแล้วนะครับนะบางคนก็ยังไม่ได้ส่งนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะก็สามารถส่งย้อนหลังมาได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะการทำใบงานนะครับซึ่งใบงานนี้คำสั่งนะให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้พร้อมอธิบายวิธีคิดนะครับโดยวิธีการเขียนอธิบายหรือวาดภาพประกอบ นะครับนะ อ่ะมาดูโจทย์นะครับม้านั่งตัวหนึ่งในสวนสาธารณะนะครับนั่งได้ ทั้งหมดสิบเอ็ดคน นะครับม้านั่งหนึ่งตัวนั่งได้สิบเอ็ดคนช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดจึงต้องนั่งเว้นระยะห่างกันทำให้เกิดที่ว่างระหว่างสองคน นะครับคำถามม้านั่งตัวนี้จะนั่งได้ทั้งหมดกี่คนจงบอกจำนวนมากนะครับมากที่สุดนะเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับเดิมมันนั่งได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคน นะครับแต่พอเกิดโควิดปั๊บนะครับมันนั่งได้ กี่คนนะครับโดยวิธีการนั่งเนี่ยนะมันจะ มีที่ว่างระหว่างสองคน นะครับมีที่ว่างระหว่างสองคนทีนี้เขาให้เราเขียนนะครับอธิบายวิธีการคิดนะครับโดยเขียนอธิบายหรือวาดภาพประกอบนะครับในข้อนี้ครูจะวาดภาพประกอบนะครับเพื่อให้ง่ายและมองเห็นภาพชัดเจนที่สุด นะครับครูจะวาดวงกลม นะครับครูจะวาดวงกลมแทนคนนั่ง นะครับปกติแล้วนั่งได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคน นะครับอ่า วาดวงกลมไปก่อนสิบเอ็ดวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับวาดวงกลมทั้งหมดสิบเอ็ดวง นะครับ ทีนี้พอแต่เกิดอ่าพอเกิดโควิดปั๊บนะพอเกิดโควิดปั๊บเขาให้นั่งห่างกันนะครับเขาให้นั่งห่างกันโดย จะมีที่ว่างระหว่างสองคน ที่ว่างระหว่างสองคนก็หมายความว่าคนแรกนั่ง นะครับคนที่สองเว้นนะครับแล้วก็คนที่สามนั่งเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเขียนอธิบายนะครับหรือวาดภาพประกอบได้ ดังนี้นะครับอ่าให้คนแรกนั่งนะครับนะครูจะระบายสีเหลืองลงไป นะครับต่อไปคนที่สองเว้น นะครับ ไประบายคนที่สาม นะคนต่อไปเว้นระบายคนต่อไป เว้นแล้วก็ระบายเว้นแล้วก็ระบายเว้นแล้วก็ระบาย นะครับทีนี้มานับดูว่านะสีเหลืองมีทั้งหมด กี่วงนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับมีทั้งหมดหกวงเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะม้านั่งตัวนี้จะนั่งได้ มากที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้ก็คือ หกคน นะครับอันนี้คือมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่ะแล้ว อ่ะแล้วบางคน นะฮะแล้วบางคน นั่งเว้นสองได้ไหม อ่ะมาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยววาดใหม่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะ บางคนบอกว่า นะทำมานั่งเว้นสองคนได้ไหมครับนะ เว้นสองมาดูเว้นสองนะครับหนึ่งเว้นสอง หนึ่งเว้นสอง หนึ่งเว้นสองนะครับหนึ่ง หมดแล้วนั่งไม่ได้แล้ว นะถ้าเว้นสองคนนะครับจะนั่งได้ทั้งหมดสี่คน นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ถ้าเว้นคนเดียวนั่งได้กี่คน นั่งได้หกคนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะมันจะ นั่งได้มากที่สุดไหมครับนะไม่นะครับ ไม่ นะเขาเขาไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องนั่งห่างกี่เมตรโจทย์ไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจว่า เกิดโควิดระบาดให้ห่างกันหนึ่งเมตรนะอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะโจทย์ไม่ได้บอกตอนนี้เรา เราดูแค่ในโจทย์ก็พอนะครับตอนนี้อย่างอื่นยังไม่ต้องไปคิดนะครับให้ดูแค่ในโจทย์ นะเพราะฉะนั้นนะในข้อนี้ก็จะตอบหกคนนะครับนะจะตอบหกคน นะวิธีคิดก็ประมาณนี้นะแต่บางบางคน บางคนบอกว่านะไม่ได้คิดแบบนี้บางคนนะวาดเป็นตาราง นะครับบางคนวาดเป็นตารางแล้วก็แบ่ง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบเอ็ด นะบางคนบอกว่าหนูวาด วาดเป็นตารางแบบนี้นะครับนะตรงไหนที่คนนั่ง นะก็เว้นไว้ตรงไหนที่คนไม่ได้นั่งก็ทำเครื่องหมายกากบาท นะครับทำเครื่องหมายกากบาทแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะเหมือนกัน อ่าทีนี้มาดูดูสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำใบงานนี้นะครับก็คือการแก้ปัญหาหนึ่งหนึ่งเนี่ยอาจมีได้หลายวิธีนะครับแต่ละวิธีอาจมีจำนวนขั้นตอนที่ไม่เท่ากันแต่สามารถแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกัน นะครับในข้อนี้ นะครับสังเกตจะมีสองวิธีนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีนะ ซึ่งบางคนนะอาจจะ ไม่ได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นะบางคนอาจจะมีวิธีการคิดเป็นแบบอื่นนะแต่ได้คำตอบเท่ากันนะก็ไม่ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะคนเรานะ ความคิดนะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับอันนี้วิธีที่หนึ่งนะอันนี้วิธีที่สอง นะเพราะฉะนั้นปัญหาหนึ่งปัญหาเนี่ย นะครับอาจมีวิธีการแก้ได้มากกว่าหนึ่งวิธี อ่ะทีนี้มาดูนะครับใบงานนี้นะเป็นวิชาอะไรบางคนยังไม่รู้นะครับนะบางคนไม่รู้ว่าเรียนวิชาอะไรวิชานี้นะครับคือวิทยาการคำนวณ นะครับอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ออยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ว สี่จุดสอง เข้าใจใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ นะครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงานการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันและมีจริยธรรมนะครับ โดยในวิชานี้จะเรียนอยู่ทั้งหมดด้วยกันสามส่วนด้วยกันนะครับก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับก็คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบการใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับการเขียนโปรแกรมการคาดการณ์ผลลัพธ์การตรวจหาข้อผิดพลาด นะครับในในส่วนที่สองเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับจะ เป็นการเรียนเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลการประมวลผลข้อมูลนะครับการประเมินความน่าเชื่อถือ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับการค้นหาข้อมูลนะการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต นะการเลือกใช้ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามการ รู้ดิจิทัลนะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารอย่างปลอดภัย นะครับการรู้เท่าทันสื่อกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆนะในหัวข้อที่หนึ่งในหัวข้อนี้นะครับก็ มีตัวชี้วัดนะอยู่หนึ่งตัวชี้วัดก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันนะจุดประสงค์การเรียนรู้นะก็ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาคืออะไร นะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาก็คือการแก้ปัญหานะครับโดยนำกฎเกณฑ์ นะโดยนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาพิจารณานะครับอย่างเมื่อสักครู่นะใบงานนี้นะครับนะก็ กฎเกณฑ์นะครับหรือเงื่อนไขก็คือนะนั่งได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับแต่ต้องนั่งเว้นระยะห่างระหว่างสองคน นะให้นั่งได้มากที่สุดนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะครับเราจะต้องพิจารณา เอาเงื่อนไขนี้มาพิจารณาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ